สวัสดีครับ แฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สาระบันเทิง วงการหมอลำมาฝากทุกท่านนะครับ
มึงว่าครับพี่น้องครับ support กำลังใจให้ผู้หญิงคนนี้ครับ
แม่ใหญ่มาวง อะไรไม่เห็นบ่เห็นหงค่ะ แม่ใหญ่บ่ได้ไปวงเสียงอีสานแม่ค่ะลูก แม่ใหญ่ไม่ได้ไป แม่ใหญ่สิเว้าความจริงได้บ่ แม่ใหญ่เว้าความจริงได้บ่ค่ะคันแม่ใหญ่เว้าความจริงได้แม่ใหญ่สิเว้า แม่ใหญ่สิเว้าไหมค่ะคันเว้าความจริงได้ คือมีงานของเจ้าภาพ ที่แม่ใหญ่ไม่ได้ไปขึ้น เสียงอีสาน บ่ได้ไปขึ้นเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้จ้างแม่ใหญ่ เพิ่นบ่เอาแม่ใหญ่ งานบางงานจึงมีระบุว่า เสียงอีสานมีนกน้อยอุไรพร งานบางงานเพิ่นระบุว่าบ่เอาแม่นกน้อยอุไรพร จึงมีงานที่อื่นที่ติดต่อมาแม่จึงรับงานอื่นแม่ค่ะลูก อันนี้ถ้าพูดแล้วไม่ผิดนะ ถ้าเว้าแล้วบ่ผิดค่ะแม่เว้าความจริงค่ะนี่ วันนี้ บ่าวโจ เพิ่นรับเชิญแม่แม่ค่ะเพิ่นให้แม่ ไปเยี่ยมยามถามข่าวลูกหลาน อีแม่มาขึ้นเวทีให้ลูกแน่คันแม่บ่ได้ไปวง แม่ไม่ได้ไปวงเพราะว่าเจ้าภาพ เพิ่นบ่ให้แม่ไปแม่ค่ะเพิ่นบ่เอา รับงานนี้คือไม่มีแม่นะครับ แม่จึงมาถ่ายรายการแม่จึงรับงานรายการ แม่เองก็เหมือนลูกๆซึ่งต้องเฮ็ดงานแม่ค่ะ ซึ่งต้องได้ทำงานแม่ค่ะลูก อันนี้ทำความเข้าใจกับแฟนเพลงกับ FC เราไม่ดราม่ากันเนาะ เพราะว่าความจริงเป็นแบบนี้ค่ะความจริงเป็นแบบนี้ มื้อนี้แม่จึงรับงานที่ ไปรับเชิญหน้าเวทีของบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่ค่ะลูกขา ค่ะ อันนี้แม่พูดความจริงแล้วนะคะ บ่ต้องถกกันอย่าเข้าไปถกไปเถียงกัน ค่ะลูกอย่าถกเถียงกันอันนี้เป็นความจริงค่ะแม่พูดความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายค่ะเพราะว่าเห็นลูกๆถกกันว่า คือบ่ออกมาเว้าให้ชัดเจน ว่าแม่นกน้อยอุไรพรแม่มีปัญหาอะไร แม่มีปัญหาอีหยังแม่จังบ่ขึ้นวง เพราะคำตอบที่แม่ได้คือ รับงานนี้ค่ะเฮียหน่อยบอกแม่ว่ารับงานนี้เจ้าภาพไม่เอาแม่นะครับ แม่จะรับงานที่อื่น ผมก็ไม่ติดครับ แม่ก็รับงานที่อื่นค่ะลูกค้าแม่ก็รับงาน ไปถ่ายรายการ ไปวงอื่นแม่สามารถไปได้เพราะว่าแม่บ่ติดงานเสียงอีสาน ฉะนั้นเจ้าภาพใด สิจ้างเสียงอีสาน ถ้าอยากให้แม่นกน้อยไปก็ต้องระบุมาในสัญญาต้องมีว่า ให้แม่นกน้อยไปเด้อ เจ้าภาพอยากได้แม่นกน้อยค่ะนี่เป็นความจริงที่แม่เว้า ค่ะเป็นความจริงที่แม่ออกมาพูด บ่ได้สร้างดราม่า เป็นคำเว้าจากปากแม่นกน้อยเองค่ะ เอามีผู้ใดข้องใจอีหยังบ่คะ ค่ะผู้ใดสิถามอีหยังบ่ถามได้เลยค่ะ อันนี้เป็นความจริง ที่แม่ต้องเว้า เพราะว่ามันในความไม่ชัดเจนเนาะลูกกับเขามาเถียงกันค่ะ เขามาเถียงกัน ทำไมแม่ไม่ขึ้นวงเสียงอีสานทำไมทำไมทำไม ค่ะ ก็โอเคว่าต่อไปแม่จะเคลียร์กับเจ้าภาพให้ชัดเจนว่า ถ้า เจ้าภาพใดที่เพิ่นอยากให้แม่นกน้อยไปนำ ควรมีป้ายแม่เจ้าภาพไหนที่แม่นกน้อยบ่ได้ไปจ้างบ่มีแม่นกน้อย ไม่ควรมีป้ายหรือรูปของแม่เพื่อความชัดเจน ดีกว่า ไม่ควรขึ้นป้ายแม่นกน้อยบนเวที ค่ะ แล้วลูกที่ต่อว่าแม่มาเนี่ยก็ต่อว่ามามากเหมือนกันว่าเอ้า ในเมื่อไม่ไป เจ้าอะเจ้าเป็นหยังบ่ไปวงเจ้าถิ่มลูกเต้าเฮ็ดหยังในอีกมุมมองหนึ่งของลูกๆที่บอกว่าแม่ไม่มาก็ไม่เป็นไร ค่ะ แม่ก็รับงานอื่นพ่อแม่รับงานอื่นที่แม่กำลังสิเดินทางไปทำงานเนี่ย ก็นี่ไงมีกระแสเรื่องไม่ชัดเจน ความไม่ชัดเจนแม่ลูกๆบอกว่าทำไมไม่ออกมาชี้แจง เลยว่ามันคืออะไร ค่ะอันนี้แม่เว้าแล้ว